สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานนิดนึงเนาะ วันนี้เนี่ยทิพย์ก็จะมารีวิวอาหารเสริมนะคะ ที่เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยกินผักผลไม้ กินผักผลไม้น้อยไม่ค่อยชอบกินผักผลไม้เนาะ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องระบบย่อยระบบขับถ่าย อืม คิดว่าเป็นปัญหาของหลายๆคนเหมือนกันนะคะ ก็อย่างเช่นตัวทิปเนี้ยเอาจริงๆว่าช่วงนี้ทิปไม่ค่อยได้ทำอาหารกินเอง คือด้วยความที่ยุ่งไม่มีเวลานู่นนี่นั่นโน่นออกไปงาน บางทีเราก็จะกินอาหารแบบปกติธรรมดาทั่วไป อย่างเช่นอาหารตามสั่งประมาณนี้ ที่ว่าหลายคนเป็นเหมือนทิปเวลาเรากินอาหารตามสั่งใช่ปะคะ เราก็จะสั่งแต่เมนูเดิมๆที่เราคุ้นเคย อย่างเช่นพวกข้าวผัด ข้าวผัดก็ยังดีหน่อยนะ มีผัก มีคะน้า มีอะไรแบบนี้ แต่บางคนก็แบบสั่งป้าว่าป้าคะไม่เอาผักค่ะ อ่ะ ก็ไม่มีไฟเบอร์ในมื้ออาหารไปอีก หรือว่ากินกะเพรากะเพราอย่างเงี้ยก็มีใบกะเพราอยู่กับหย่อมหนึ่ง นึกออกปะมันก็แทบจะไม่มีไฟเบอร์อยู่ในมื้ออาหารเลยนะคะ อ่า ไข่เจียว ไข่เจียวพูดเลยว่าไม่มีไฟเบอร์อยู่แล้ว คือมันก็มีแต่ไข่กับหมูแล้วก็ข้าว หรือว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็ตาม ถ้าเราไม่ได้สั่งแบบสลัดผักหรือผัดผัก ไฟเบอร์มันก็ไม่เพียงพอกับร่างกายของเราในแต่ละวันอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยมันค่อนข้างจำเป็นกับร่างกายของเรามาก แล้วรู้ไหมคะว่าถ้าระบบขับถ่ายของเราทำงานได้ไม่ดี หรือว่ากินอาหารที่มีกากใยน้อยเกินไปเนี่ย มันจะส่งผลยังไงกับร่างกายของเรา ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ก็จะสะสมของเสีย ซึ่งของเสียเราเนี่ยมันก็จะส่งผลตั้งแต่เรื่องสิว ผิวพรรณดูหมองคล้ำไม่กระจ่างใส หงุดหงิดง่าย ป่วยง่าย อารมณ์แปรปรวน มีกลิ่นตัว มีกลิ่นปาก หลายอย่างสารพัดมากจนเราคาดไม่ถึงเลยว่า เฮ้ยไอ้ระบบลำไส้ของเราอะเกิดมันทำงานได้ไม่ดีอะมันจะส่งผลกับสุขภาพของเราได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ ฉะนั้นเราก็เลยต้องหาทางกำจัดของเสีย ซึ่งตัวทิปเนี่ยก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมาก ทิปก็จะกินอาหารเสริมประเภทไฟเบอร์นะคะ ช่วงนี้ก็คือพยายามทานเป็นประจำทุกวัน จริงๆทิปก็ทานมาสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ ก็คือทานมาตลอดนะคะ ก็มีการสลับสับเปลี่ยนยี่ห้อไปบ้าง แต่ว่าตอนนี้มียี่ห้อหนึ่งที่ทิปทานแล้วทิปรู้สึกชอบ รู้สึกว่าอ่ะมันถูกใจแล้วตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นยี่ห้อของไฟโบรติก ปกติที่ทิปทานเนี่ยนะคะ ทิปก็จะทานก่อนนอน ชงกับน้ำเปล่าหนึ่งแก้วตามปกติเนี่ยแหละค่ะ ทุกวันก็ทานมากล่องนึงแล้วเนาะ คืองี้นะคะที่เลือกทานตัวนี้ตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่ามีไฟเบอร์ที่เป็นแบบ Prebiotic เป็นอาหารของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรา ทำให้จุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเราเนี่ยนะคะ เติบโตแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้น พอเราทานเข้าไปแล้วเนี่ย ระบบจัดการของเสียของเรามันก็จะดีขึ้นแล้วก็ระบบย่อยของเราเนี่ยมันก็จะทำงานได้ดีขึ้น แล้วทีนี้พอระบบลำไส้ของเราเนี่ยมันสมดุลมากขึ้น ร่างกายของเราก็จะดูดซึมอาหารได้ดีขึ้น แล้วก็จะช่วยดีท็อกซ์อะไรก็ตามที่เรากินเข้าไปแล้วมันไม่ดีกับร่างกายเนี่ยให้ออกไป แล้วพอทีนี้ทิปมานั่งดูส่วนผสมของเขาเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างโอเคมากพอสมควร คือเขาก็จะมีสารสกัดจากต้นอ่อนข้าวสาลี มีไคโตซาน ไคโตซานนี่ก็จะช่วยในเรื่องของอ่าไขมันในเส้นเลือด แล้วก็มีเมลอนฝรั่งเศส คือตอนนี้เป็นอะไรที่ฮิตมาก มันคือสุดยอดผลไม้ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่นะคะ มีบิลเบอร์รี่ มีสารสกัดจากทับทิมมีวิตามินซีคือเขาช่วยทางเรื่องสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณอะคือเหมือนเราทานหนึ่งแต่ได้สองถึงสามอย่างซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีทิพย์ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองกินแล้วก็ลองกินดูแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองชอบชอบตรงที่ว่าเวลาขับถ่ายอะมันโล่งมันสบายมากนึกออกไหมว่าถ้าสมมุติเกิดใครที่กินไฟเบอร์น้อยอะเวลาที่เรานั่งเข้าห้องน้ำเวลาเราถ่ายอะมันจะทรมานคือนั่งนานไม่ค่อยออกเหมือนจะออกแต่ก็ไม่สุดคือมันยังไงไม่รู้อะคือเหมือนบางทีมันค้างๆคาๆหรืออย่างแย่มากที่สุดเลยก็คือสามวันห้าวันไม่ถ่ายเลยแต่นี่ที่แบบขับถ่ายดีขึ้นมากคือพอปวดปุ๊บไปนั่งแล้วก็ออกเลยไม่ต้องเบ่งไม่ต้องอะไรแต่มันเป็นอะไรที่แบบโล่งสบายมากแล้วของเสียทิพย์ก็จะสังเกตของเสียตัวเองว่าแบบเฮ้ยมันดีขึ้นคุณภาพมันดีขึ้นมันดูฟูดูสวยงามคือไม่ได้บอกว่าให้เราต้องสังเกตของเสียตัวเองทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำนะแต่ว่าสังเกตไว้บ้างก็ดีเพราะว่าของเสียที่ออกมาเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงระบบย่อยในร่างกายของเราอะเนาะที่ว่านี้หลายคนกังวลคือมันไม่ได้แบบกินเข้าไปแล้วเข้าห้องน้ำแบบน่ารำคาญเข้าทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันแบบนี้มันไม่ใช่มันคือเป็นการเข้าห้องน้ำแบบเป็นเวลานึกออกปะว่ามันไม่ใช่ลักษณะแบบการช่วยถ่ายหรือว่าเป็นการบีบลำไส้ให้เราแบบเอะอะเข้าส้วมเอะอะเข้าส้วมอะแต่ว่ามันเป็นการไปช่วยเสริมการทำงานให้กับจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราแทนนะคะฉะนั้นมันก็จะไม่มีการปวดบีบปวดน่ารำคาญใดๆทั้งสิ้นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ของทิพย์เลยก็คือรสชาติอร่อยหรือเปล่า ที่เป็นคนที่ชอบทานอะไรอร่อยอร่อยเนาะแต่อันนี้เนี่ยที่มีความรู้สึกว่าทานง่ายรสชาติอร่อยนะคะเป็นรสส้มแล้วก็ไม่หนืดอ่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่าไฟเบอร์เนี่ยมันต้องพองตัวมันต้องหนืดแน่ๆเลยแต่ว่าตัวนี้คือมันเป็นลักษณะแบบไม่ใช่เป็นลักษณะหนืดๆกินยากอะค่ะก็กินง่ายพอสมควรแต่เขาบอกว่าถ้าเรากินติดต่อกันสามเดือนเนี่ยนะคะมันก็จะไปช่วยเรื่องผิวพรรณของเราให้ดีขึ้นใสขึ้นอย่างว่าเนาะมันก็ช่วยเรื่องระบบภายในของเราเมื่อการขับถ่ายของเราเนี่ยมันทำงานได้ดีมากขึ้นมันก็จะส่งผลออกมาภายนอกก็คือทำให้ผิวพรรณของเราดีขึ้นใสขึ้นแต่ก็ต้องสังเกตผลกันต่อไปนะคะเพราะว่าตอนนี้ทิพย์ก็ทานมาได้แค่หนึ่งกล่องแต่ก็จะทานไปเรื่อยๆเพราะรู้สึกว่าตอนนี้ก็คือชอบแล้วยี่ห้อนี้นะคะก็เลยหยิบมาพูดให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะก็ถ้าใครเนี่ยนะคะดูรีวิวของทิพย์แล้วอยากจะลองทานบ้างเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทน Jeunesse นะคะทั่วประเทศเลยนะก็หาซื้อไม่ยากก็ถ้ายังไงวันนี้ทิพย์ต้องไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กด subscribe channel ทิพย์วัตถุไว้นะคะครั้งหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะคะวันนี้ทิพย์ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย